สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับ
พี่ใครกินโค้กบ้าง ใครกินปะ
เตี๋ยวครับ
เลยรถไง คุณนายเอาไปเลยคุณนาย
เตี๋ยวไก่
เนี่ยดูเลขท้ายอะไรดูเลขท้ายวัด
มากครับ บ้านพักค่ายทหารครับ
เอาคนละใบไหม
แถวหนองไผ่ล้อมโคราช เตี๋ยวไก่
เอาคนละใบ นี่ครับ คนละใบคนละร้อย
เต็มร้านครับ ตอนเที่ยงคนเยอะครับ
ก็ยอมไปมาก ขึ้นได้เปล่า
คนเยอะครับ
เส้น ฮะ เส้นวุ้นเส้นนะ
คนเยอะอยู่ครับ เผ็ด
อันนี้น้ำปลาเรื่อย
พิเศษมา แล้วสองน่อง ขอตัวกินก่อนนะครับ
หาร้าน ใช้
แล้วเจอกันขอบคุณมากครับ
ร้าน